คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์ พระองค์ทรงสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์อย่างมหัศจรรย์ ในพระองค์นั้นไม่มีเงาความปรวนแปร เมื่อข้าพงหลายตื่นขึ้นในทุกๆเช้าตรู่ของวันใหม่ ข้าพงหลายอิ่มเอิบใจด้วยพระลักษณะของพระองค์ และเต็มล้วนด้วยพระคุณความรักและพระเมตตาของพระองค์ที่ทรงมีให้แก่คนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ ข้าพงทั้งหลายร้องทูลต่อพระเจ้าผู้สมควรแก่การสรรเสริญ พระนามของพระองค์ทรงอยู่เหนือนามอื่นใดทั้งปวง พระองค์ทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า พระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า จงมอบงานของเจ้าไว้กับพระเจ้า และแผนงานของเจ้าจะรับการสถาปนาไว้ แผนงานของดวงความคิดเป็นของมนุษย์ แต่คำตอบของลิ้นมาจากพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสอนข้าพงหลาย ให้พึ่งในฤทธิเดชของพระองค์ และให้อดทนรอคอยการช่วยกู้ที่มาจากพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าเป็นจริงตามที่พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี และคนที่วางใจในพระองค์นั้นจะสุขสบาย เหตุเพราะมีสันติสุขของพระเยซูคริสต์อยู่ในจิตใจพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ถ้าประชากรของพวกทั้งหลายจะว่าเราทุกๆคนไม่มีบาป ข้าพงหลายทุกๆคนนั้นก็กำลังลวงตนเอง และสัจจะไม่ได้อยู่ในข้าพงหลายเลย ต่างคนต่างก็ให้เกียรติพระเจ้าแต่ปากส่วนจิตใจภายในของข้าพงหลายนั้นห่างไกลจากพระองค์ จึงไม่ได้ดำเนินชีวิตใหม่ให้สมกับเป็นบุตรที่รักของพระเจ้า ต่างก็ก่อคดีบาปทั้งทางความคิด ทางคำพูด และทางการกระทำต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ไม่เว้นในแต่ละวัน ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้กระทำ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงสร้างใจที่สะอาดใจที่เชื่อฟังและยำเกรงต่อพระองค์ขึ้นใหม่ ภายในข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอการปกป้องคุ้มครองจากพระองค์มาเหนือข้าพงหลาย ขออย่าให้คริสเตียนไทยคนใดคนหนึ่ง เข้าไปพัวพันกับการล่วงประเวณี การลามกต่างๆ และการละโมบ เพื่อทุกๆคนจะได้ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ ให้สมกับเป็นธรรมิกชน โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอการเจิมจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ก่อให้เกิดเป็นสิทธิปัญญาฝ่ายวิญญาณ แก่ข้าพงหลาย เพื่อทุกๆคนจะได้ใช้เวลาในการศึกษาความจริงในพระวจนะของพระองค์ทุกๆวัน ทั้งกลางวันและกลางคืน และเพื่อคริสเตียนไทยในทุกๆคริสตจักร จะไม่ถูกชักจูงด้วยคำพูด คำสอนที่เหลวไหล เพราะการกระทำเหล่านั้น พระเจ้าจะทรงลงพระอาชญาแก่ผู้ที่ไม่เชื่อฟังพระบัตรตักเตือนที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดอวยพรทุกๆครัวเรือนที่แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ ให้มีความจำเริญสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลง และขอให้ลูกหลานทุกๆคนสำเร็จผลอันดีในทุกๆด้านด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน